สมมุติว่าเด็กคนนี้คือลูกของท่าน แล้วนี่ก็บุหรี่ที่ท่านอัดเข้าปอดทุกวัน แค่ลูกของท่านอยู่ใกล้ๆเจ้านี่ เขาก็เป็นอย่างนี้แล้วครับ ข้างนอกยังเห็นภาพขนาดนี้ แล้วข้างในตัวคุณล่ะ อย่างนี้ต้องจัดการ บุหรี่ทำร้ายทั้งคุณและคนใกล้ชิด เลิกบุหรี่วันนี้
ดูแลตัวเองทุกวันแล้ววางใจเถอะว่า สุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
สองแรงงานประมงเมาเหล้าขี่รถจักรยานยนต์แหกโค้งชนท่อระบายน้ำบาดเจ็บสาหัสหนึ่ง อีกคนเจ็บเล็กน้อย ทหารป่าไม้จับไม้พะยูงที่แหลมกลัดได้หกท่อน ส่วนอำเภอเขาสมิงยึดไม้พะยูงได้ห้าสิบห้าท่อน ด้านนายกอบต.ไม้รูดเผยได้ข้อสรุปเรื่องขยะที่หาดไพลินแล้ว เร่งรณรงค์ลดขยะครัวเรือน ส่วนรองนายกเทศบาลเมืองตราดบอกอีกสิบปี พื้นที่ใกล้เต็มเตรียมเพิ่มพื้นที่ ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวเสียงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอทคอม แรงงานประมงขี่รถจักรยานยนต์แหกโค้งตกร่องข้างถนน หน้ากระแทกท่อระบายน้ำอาการสาหัสเป็นตายเท่ากัน เมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้รับแจ้งจากพลเมืองดีให้เดินทางรับผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ประสบเหตุด้วยตนเองที่บริเวณแยกบ้านแหลมหินหมู่สอง ตำบลหนองคันทรง อำเภอเมืองจังหวัดตราด หลังรับแจ้งแล้วจึงเดินทางไปยังที่เกิดเหตุพร้อมกำลังอาสาสมัครและอุปกรณ์การปฐมพยาบาล เมื่อเดินทางไปถึงพบผู้บาดเจ็บอยู่ในร่องน้ำข้างถนน โดยมีชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุกำลังให้การช่วยเหลืออยู่ ผู้บาดเจ็บเป็นแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาชื่อนายวินอายุ สามสิบ ปี สภาพไม่รู้สึกตัว มีบาดแผลบริเวณหน้า ตรงจมูกยุบเข้าไป จึงใช้ผ้าก๊อซพันแผลไว้ พร้อมกับประสานให้รถกู้ชีพโรงพยาบาลตราดออกมารับ เนื่องจากอาการสาหัสมาก และหัวใจหยุดเต้น โดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องรีบปั๊มหัวใจ และนำส่งโดยเปลี่ยนถ่ายกับรถกู้ชีพระหว่างทาง ขณะที่นายใจอายุ ยี่สิบเก้า ปีซึ่งเป็นน้องชายและเป็นคนซ้อนท้ายบอกว่าตนและพี่ชายทำงานเป็นลูกเรือประมงที่แหลมหินซึ่งพี่ชายขับรถจักรยานยนต์เพื่อจะไปเที่ยวแต่มาเกิดอุบัติเหตุเสียก่อน ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุและเห็นเหตุการณ์บอกว่าทั้งสองคนขับขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าคลิกสีน้ำเงินหมายเลขทะเบียนกไก่นหนูขอไข่เจ็ดสี่เจ็ดตราดมาด้วยความเร็วเมื่อถึงทางแยกเพื่อจะเลี้ยวซ้ายกลับขับเลยพุ่งลงร่องน้ำจนได้รับบาดเจ็บดังกล่าว ร้อยทพนยห้าสามห้าร่วมหน่วยพิทักษ์ป่าที่หนึ่งจับไม้พยุงที่แหลมกลัดนับสิบท่อนส่วนที่อำเภอเขาสมิงยึดไม้พยุงได้ห้าสิบห้าท่อน ที่สภ.บ้านท่าเลื่อนตำบลชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่าที่ตรสองกองร้อยทหารพลานนาวิกโยธินที่ห้าสามห้ากองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนหนึ่งหนึ่งเจ็ดนำไม้พยุงจำนวนหกท่อนที่ได้ตรวจยึดที่บริเวณป่าเขาบรรทัดหมู่สี่ตำบลแหลมกลัดอำเภอเมืองจังหวัดตราดในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าเขาบรรทัดหลังทำการตรวจสอบพบว่ามีอาการบุกรุกตัดมานานและพบว่ามีนายทุนจ้างให้แรงงานเข้ามาตัดและลักลอบส่งขายต่างประเทศ โดยหลังจากการตรวจวัดปริมาตรแล้วพบว่ามีกว่าหนึ่งลูกบาศก์เมตรมีมูลค่ากว่า สองแสน บาทจึงได้ทำการบันทึกการจับกุมแล้วนำส่งร้อยเวรสภ.บ้านท่าเลื่อนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ส่วนที่สภ.เขาสมิงพันตำรวจเอกจิรวุฒิตันทศรีผู้กำกับการสภ.เขาสมิงเปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เขาสมิงได้เข้าทำการตรวจยึดและจับกุมชาวกัมพูชาได้พร้อมของกลางเป็นไม้พยูงห้าสิบห้าท่อนและมีการซุกซ่อนไว้ในพื้นที่ตำบลประณีตอำเภอเขาสมิงซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้วางแผนเข้าจับกุมผู้ต้องหาคือนายลีเกตชาวกัมพูชา โดยนายลีเกตได้รับสารภาพกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าได้ติดต่อ บอกขายไม้พยุงทั้งหมด โดยบอกตำแหน่งที่ซ่อนไม้และนายลีเกตเดินทางเข้ามาดูไม้ที่ซ่อนขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ทราบจากสายว่ามีการติดต่อซื้อขายไม้พยุงดังกล่าวจึงนำกำลังเข้าซุ่มดูพฤติกรรมกระทั่งจับกุมนายลีเกตได้พร้อมกับไม้พยุงทั้งหมด นายกอบต.ไม้รูดเผยได้ข้อสรุปเรื่องขยะที่หาดไพลินโดยเร่งรณรงค์ลดขยะครัวเรือน นายสุรศักดิ์อินทรประเสริฐนายกอบต.ไม้รูดอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดเปิดเผยว่าปัญหาของสถานที่ทิ้งขยะที่หาดไพลินหมู่สองตำบลไม้รูดอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดที่กำลังมีปัญหาหลังจากผู้รับเหมาได้ทิ้งงานไปนานกว่าหนึ่งปีหกเดือนขณะนี้ได้ข้อสรุปแล้วในการแก้ไขปัญหา โดยสี่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในอำเภอคลองใหญ่ได้ร่วมหารือกับสำนักงานพื้นที่พิเศษหมู่เกาะช้างและพื้นที่เชื่อมโยงหนึ่ง สพพหนึ่งแล้ว รวมถึงได้ข้อสรุปว่าทางสพพหนึ่งจะให้งบประมาณ สิบห้า ล้านบาทเพื่อจัดหาเครื่องจักรให้และอีก สอง ล้านเพื่อเป็นงบในการบริหารจัดการ ส่วน สี่ อปท.คลองใหญ่จะสมทบ ห้า ล้านเพื่อก่อสร้างอาคาร โดยในขณะนี้อยู่ระหว่างการออกแบบอาคาร คาดว่าปลายปีนี้จะแล้วเสร็จและสามารถให้เอกชนเข้ามาดูแลจัดการได้ภายใน แปด เดือน นายกอบต.แม่รูดกล่าวว่าปัญหาของขยะที่หาดไพลินต้องเร่งแก้ไข เนื่องจากจำนวนขยะมีมากกว่า ห้าหมื่น ตัน โดยต้องเร่งในการแก้ไข ซึ่งต้องใช้เวลานานถึง สาม ปีในการรื้อ โดยทุกวันนี้ สี่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีขยะมาทิ้ง สิบห้า ตันต่อวัน ส่วนเครื่องจักรที่จะได้จากสพพหนึ่งจะมีความสามารถในการกำจัดขยะ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ตันต่อวัน โดยในเบื้องต้นนั้นจะสามารถแก้ไขปัญหาขยะในแต่ละวันได้ ส่วนนายกเทศบาลเมืองตราดบอกอีก สิบ ปีพื้นที่ขยะใกล้เต็มเตรียมเพิ่มพื้นที่ ด้านนายนิมิตสมุทรคีรีรองนายกทม.ตราดกล่าวว่าพื้นที่ทิ้งขยะของทม.ตราดอยู่ในพื้นที่ตำบลวังกระแจะที่ได้ใช้เป็นศูนย์บำบัดขยะรวมของท้องถิ่นในอำเภอเมืองตราดและอำเภอใกล้เคียง ซึ่งระบบการใช้เป็นระบบฝังกลบ โดยท้องถิ่นแต่ละแห่งจะนำขยะมาทิ้งประมาณวันละ ห้าสิบถึงหกสิบ ตัน และจะเสียค่าใช้จ่ายตันละ ห้าร้อย บาท ซึ่งทางทม.เมืองตราดได้ใช้ในการบริหารจัดการ โดยที่ผ่านมายังไม่มีปัญหาในเรื่องของขยะล้น แต่ในอีก สิบ ปีข้างหน้าจะมีปัญหาในเรื่องของพื้นที่ในการฝังกลบ เนื่องจากพื้นที่ในการฝังกลบเหลือน้อยลง โดยที่ผ่านมายังไม่พบปัญหาในเรื่องของสิ่งแวดล้อม และผลกระทบกับนากุ้ง หรือผลกระทบด้านอื่นในพื้นที่
ร้านฟอร์ฟิช ศูนย์จำหน่ายซ่อมสินค้ายี่ห้อบาแนค จำหน่ายอุปกรณ์ตกปลา น้ำเค็มและน้ำจืด ศูนย์แปดหนึ่ง แปดหกห้า เจ็ดสามศูนย์แปด คุณสัญญา
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา ห้างหุ้นส่วนจำกัดจัดหางาน เอ็ม โอ ยู Service สองพันสิบสี่ รับทำ เอ็ม โอ ยู แรงงานต่างด้าว พม่า กัมพูชา ลาว รับต่ออายุพาสปอร์ต ต่อวีซ่า รับดำเนินการต่อวีซ่าต่อเนื่อง สี่ ปี กัมพูชา พม่า ลาว ติดต่อคุณฝ้าย ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ แปด ศูนย์ หรือ ศูนย์ แปด แปด สอง สอง เจ็ด ศูนย์ สอง สอง สาม ตั้งอยู่ที่ตำบลแหลมงอบ อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราด ติดกับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตราด
ตราด เอฟ ซี ยืดเวลาเสนอ ที พี แอล ส่งทีมแข่งดิวิชั่นหนึ่ง รอเจรจาครั้งสุดท้าย หลังจากที่สโมสรตราด เอฟ ซี ทำหนังสือขอผ่อนผันการยืนยันส่งทีมลงแข่งขันในดิวิชั่นหนึ่งเป็นเวลา เจ็ด วัน และครบกำหนด ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานั้น ล่าสุดประธานสโมสรตราด เอฟ ซี ทำหนังสือขอยืดระยะเวลาไปอีก สอง วัน เนื่องจากขณะนี้ทางสโมสรกำลังเจรจากับกลุ่มทุนในกรุงเทพที่จะเข้ามาสนับสนุน โดยจะรู้ผลในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ว่าจะเข้ามาสนับสนุนในลักษณะใด จึงต้องการทราบผลการเจรจาในครั้งนี้ก่อน และจะสามารถตัดสินใจได้อย่างไรก็ตามในการเตรียมทีมนั้นทางสโมสรตราด เอฟ ซี ได้เจรจากับกลุ่มทุนทางธุรกิจหลายกลุ่ม แต่ยังไม่บรรลุข้อตกลง และอยู่ระหว่างการตัดสินใจ แต่จากการประสานมีแนวโน้มที่จะเข้ามาจริง เนื่องจากทีมสโมสรตราด เอฟ ซี มีความพร้อมในเรื่องของสนามและกลุ่มกองเชียร์ที่หนาแน่น ซึ่งจะสามารถสนับสนุนการเล่นของนักเตะได้ กองเชียร์ตราด เอฟ ซี เร่งเร้ากรรมการสโมสรตราด เอฟ ซี สร้างความชัดเจนในการทำงาน จากความไม่ชัดเจนของการส่งทีมเล่นศึกดิวิชั่นหนึ่งของตราด เอฟ ซี และมีข่าวลือออกมาหลายกระแสว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สโมสรตราด เอฟ ซี จะไม่ส่ง ลงแข่งขัน เนื่องจากขาดการสนับสนุน ทำให้เกิดกระแสความเคลื่อนไหว ให้กรรมการสโมสรบางคนลาออก เพื่อเปิดทางให้กลุ่มทุนอื่นเข้ามาทำทีมแต่จนถึงทุกวันนี้ยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องนี้ หรือแถลงข่าวออกมาจากกรรมการสโมสร ล่าสุดแฟนตราด เอฟ ซี ได้โพสต์ข้อความ เช่น ทำไม่ได้ทำไม่เป็นก็สละเก้าอี้เถอะท่าน หรือคนที่พร้อมกว่านี้ รู้เรื่องบอลมากกว่านี้ ไม่ใช่เงียบแบบนี้ และต้องมีคนแสดงสปิริตลาออก เพื่อการทำทีม เพื่อตราด เอฟ ซี ให้ก้าวต่อไป ซึ่งส่วนใหญ่ต้องการความชัดเจนและต้องการให้กรรมการสโมสรออกมาสร้างความชัดเจนในเรื่องนี้ นอกจากนี้ยังมีการนัดหมายที่จะเดินทางมายื่นหนังสือให้กับประธานสโมสร เพื่อประกาศความชัดเจน หลังจากมีข่าวความสับสนว่าจะไม่มีการส่งทีมลงแข่งขัน ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นจะมีการประท้วงด้วย จังหวัดตราดจัดซ้อมแผนโต้ตอบภาวะฉุกเฉินจากโรคติดต่อเชื้อไวรัสอีโบลานายเพชรพันธ์โพแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดประชุมซ้อมแผนตอบโต้ภาวะฉุกเฉินจากโรคติดเชื้อไวรัสอีโบลาซึ่งจังหวัดตราดโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตราดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันดำเนินการเพื่อเตรียมความพร้อมในการรับมือกับปัญหาดังกล่าวซึ่งจัดขึ้นที่ห้องประชุมโรงแรมบ้านปูรีสอร์ทอำเภอเมืองตราด นายชรัตน์ วสุธาดานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตราดกล่าวว่า จากสถานการณ์การระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสอีโบลาระบาดในสามประเทศแอฟริกาตะวันตกได้แก่ประเทศไลบีเรีย กินีและเซียราลีโอนเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาพบผู้ป่วยแล้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสิบสี่ ราย เสียชีวิต สี่พันเก้าร้อยสิบสอง ราย และมีแนวโน้มระบาดไปยังประเทศสเปน สหรัฐอเมริกาและมาลี ซึ่งประเทศไทยยังไม่พบผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสอีโบลา และแม้ว่าประเทศไทยจะมีความเสี่ยง ต่ำก็ตาม แต่กระทรวงแต่กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดให้มีมาตรการในการเฝ้าระวังติดตามอาการของผู้เดินทางเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วัน หลังจากออกจากพื้นที่ระบาด โดยพบผู้เดินทางที่เข้าข่ายติดตามจำนวน หนึ่งพันห้าสิบหก ราย อยู่ในพื้นที่จังหวัดตราด หนึ่ง ราย ซึ่ง ผลจากการติดตามครบกำหนดนั้นสรุปได้ว่าชายคนดังกล่าวไม่ติดเชื้อไวรัสอีโบลา ดังนั้นจึงได้มีการเตรียมความพร้อมในด้านระบบของการสั่งการและบัญชาการเหตุการณ์รวมถึงการจัดการต่อภาวะฉุกเฉินจากโรคติดเชื้อไวรัสอีโบลาจึงได้มีการจัดซ้อมแผนฝึกซ้อมขึ้นมาเพื่อตอบโต้ภาวะฉุกเฉินจากโรคติดเชื้อไวรัสอีโบลาครั้งนี้ขึ้นโดยจำลองสถานการณ์พบผู้ต้องสงสัยเข้าข่ายติดเชื้อเดินทางเข้ามาในพื้นที่ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องดำเนินการตามลำดับขั้นตอนตามหลักวิชาการโดยเฉพาะการสื่อสารกับประชาชนเพื่อลดความตื่นตระหนกและแนวทางในการป้องกันอย่างถูกต้อง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในอำเภอเมืองตราดและอำเภอแหลมงอบ ร่วมจัดกิจกรรม Big Cleaning Day รองรับฤดูการท่องเที่ยว ตามที่จังหวัดตราดได้ขยายพื้นที่โครงการเมืองสะอาดคนในชาติมีสุข จากพื้นที่อำเภอเมืองตราด สู่พื้นที่อำเภอแหลมงอบ โดยเริ่มกิจกรรม Big Cleaning Day พร้อมกันในวันนี้ปรากฏว่า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอเมืองตราด และอำเภอแหลมงอบ ต่างระดมเจ้าหน้าที่นักศึกษารวมทั้งกำลังพล หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด ร่วมกันรณรงค์ทำความสะอาดตลอดสองข้างทาง บนถนนหลวงแผ่นดินหมายเลข สามหนึ่งสี่แปด ตราดแหลมงอบ และทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สามหนึ่งห้าหก แสนตุ้งแหลมงอบ ซึ่งเป็นการขยายพื้นที่โครงการเมืองสะอาดคนในชาติมีสุข ทั้งนี้การดำเนินโครงการเมืองสะอาดคนในชาติมีสุข เป็นการเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วน มีส่วนร่วมในการรณรงค์กำจัดขยะ ลดทิ้งขยะ การรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในชุมชน ถนนสถานที่สาธารณะ แหล่งท่องเที่ยว เพื่อร่วมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สำหรับการจัดกิจกรรม Big Cleaning Day ครั้งนี้ ยังนับเป็นการรองรับฤดูการท่องเที่ยวทางทะเลของจังหวัดตราด เนื่องจากทางหลวงแผ่นดินทั้งสองเส้นทาง นับเป็นเส้นที่สำคัญในการเดินทางสู่หมู่เกาะช้าง แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดตราดอีกด้วย พยากรณ์อากาศประจำวัน ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นทางตอนบนของภาค กับมีหมอกบางในตอนเช้า และมีอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ร้านเส้นผมรับออกแบบทรงผมชายหญิง สระผม ซอยผม เซ็ตผม ดัด ยืด ทำสี สปาผม สปาหน้า สปาตัว แต่งหน้าเจ้าสาวเจ้าบ่าว หรือแต่งหน้าตามงานต่างๆ ในราคาที่ทุกท่านพึงพอใจอย่างแน่นอน โดยช่างผู้ชำนาญและเชี่ยวชาญเป็นพิเศษของทางร้านเส้นผม ร้านอยู่ตรงข้ามหน้าวิทยาลัยสารพัดช่างตราดก่อนขึ้นสะพานสูง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง สอง สี่ หก หก หรือที่ เฟซบุ๊ก ร้านเส้นผม
บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออก สดสะอาด อร่อย ราคาประหยัด เปิดบริการตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สี่ แปด แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า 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 ศูนย์ ห้า สอง